อ่าวันนี้เราจะมาเก็บไข่เพื่อจะไปฟักเป็นลูกเจี๊ยบกันนะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องมาเก็บไข่ได้มาแล้ว ได้มาเสร็จเราก็เอาอะไรก็ได้ ดินสอก็ได้ สีเทียนก็ได้มา mark ที่ไข่นะคะ mark ไว้แค่ฝั่งเดียวนะคะ เพราะอะไร เพราะเวลาเราเอาลงเครื่อง ไข่มันจะหมุน แล้วเราจะได้รู้ว่าไข่หมุน เพราะเราทุกวันเนี่ยทุกระยะเวลาที่เราตั้งไว้เนี่ยไข่ต้องหมุนและตั้งอยู่ในอุณหภูมิที่ไข่ต้องการ ไม่งั้นมันจะไม่ออกมาเป็นลูกเจี๊ยบให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นลูกชายก็กำลัง mark ไข่ไว้นะคะอ่าเรามาลงเครื่องกันแล้ว เครื่องเราใส่ได้ทั้งหมดเจ็ดฟอง ถ้าเป็นไข่ไก่นะคะ แต่ถ้าเป็นไข่นกกระทาเราใส่ได้ทั้งหมดสิบสองฟองค่ะอ่าตอนนี้ใส่ลงไปแล้ว เราก็เอาฝั่งที่เรา mark ไว้ขึ้นไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วตรงกลางเราต้องใส่น้ำด้วยนะคะ เพื่อความชุ่มชื้น แล้วก็ปิดฝามันก็จะอุ่นๆอยู่ข้างใน ยี่สิบเอ็ด วันมาเจอกันค่ะ แต่ว่า แปด วันเราจะมาดูพัฒนาการค่ะ เราจะเอาไฟไฟส่องแล้วเราจะรู้ว่ามันพัฒนาหรือไม่พัฒนาค่ะ อ่า ตั้งไว้แล้ว ยี่สิบเอ็ด วัน ไว้เจอกันค่ะ